ไม่เคยเจอผู้ชายที่เก่งขนาดนี้มาก่อน คนอื่นอยู่ในป่าก็แทบไม่มีอะไรกิน แต่เขาไม่เพียงแค่กินปลาสดทุกวัน ยังมีข้าวหอมกรุ่นและไก่ย่างอีกด้วย เขายังสร้างสถานที่เหมือนแดนสวรรค์ในป่าดงดิบ จะเก็บเกี่ยวผลผลิตไว้ยังไงให้ดี และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นข้าวสีขาวได้ยังไง เรื่องแบบนี้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับชนชั้นสูงที่ไม่มีอะไรเลย หลังจากตีทั้งวันทั้งคืน เครื่องเก็บเกี่ยวแบบมือหมุนก็สามารถรวบรวมเมล็ดพืชได้สำเร็จ ชนชั้นสูงผู้หญิงโสอวดผลงานต้นฉบับของเขา มืออันอ่อนโยนลูบไล้สิ่งล้ำค่าดุจทองคำ ต่อไปนี้ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีอาหารมื้อถัดไปแล้ว เขาเริ่มด้วยการใช้เสื่อไม้ไผ่ซ่อนอาหาร เพื่อป้องกันไก่ป่ามาขโมยกิน แล้วก็หายวับไป ทันทีที่มาถึงป่าก็เริ่มช่วยกัน ลงมือจัดการกับไม้ไผ่ทันทีชื่นชมความกระตือรือร้นของคนหนุ่มสาวจริง ฮ่าฮ่ายกมัดไม้ไผ่ขนาดใหญ่ขึ้นบ่าในพริบตา เดินเท้าเปล่าลงไปในป่าที่เต็มไปด้วยอุปสรรค เหมือนเดินอยู่บนถนนลาดอย่างกว้าง แม้ไม่มีเครื่องมือทันสมัยใด ฮ่าฮ่าแต่ไม้ไผ่เหล่านี้ที่ช่วยเหลือกัน เป็นของขวัญจากธรรมชาติอย่างแท้จริง วันนี้เขาจะนำไปทำอะไรนะ ยังคงใช้ขวานเล็กผ่าในแนวตั้ง จนได้แผ่นไม้ไผ่ที่ทั้งยืดหยุ่นและเรียบร้อย ดูสิการผ่าที่ลื่นไหลแบบนี้ทำให้รู้สึกสบายใจใช่ไหม แค่พริบตาเดียว แผ่นไม้ไผ่สีเขียวก็พร้อมใช้งานแล้ว อย่าดูว่าผู้ชายคนนี้ตัวใหญ่บึกบึน แต่เขามีมือที่คล่องแคล่วยิ่งกว่าผู้หญิงเสียอีก ก็เพราะฝีมือที่สืบทอดกันมาถึงสิบแปด รุ่นไม่ได้เป็นเรื่องเล่นๆเลยนะ เพลงของชนชั้นสูงที่ใส่ใจในรายละเอียด วิธีการถักทอแบบสะอาดและเรียบร้อย เน้นความสง่างามและมีเอกลักษณ์ ดูลวดลายที่เด่นชัดตรงนี้สิ มีความรู้สึกเหมือนงานหัตถศิลป์หรูหรา ผู้ชายที่ตั้งใจทำงานนี่ช่างน่าหลงใหลจริงๆ ในหุบเขาอันเงียบสงบ เหลือเพียงเสียงการสานที่สนุกสนาน และสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็ค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา เพื่อนๆลองดูให้ดีๆ นี่ทำให้คุณนึกถึงความทรงจำวัยเด็กที่แสนสุขหรือเปล่า ใช่แล้วนี่แหละคือเกาโหลในตำนาน ดูเทคนิคที่เหมือนการแสดงกายกรรมนี้สิ สร้างหอเพลงหล่อๆสามหลังได้ในพริบตา แถมยังมีเตียงขนาด หกจุดหกหก ตารางเมตรสำหรับประธาน ต้องยอมรับในฝีมืออันสง่างามของชนชั้นสูง จนต้องตะโกนออกมาว่า หกร้อยหกสิบหก แน่นอนว่าต้องให้ข้าวใหม่ได้อาบแดด พลิกกลับไปกลับมาให้ทั่ว แล้วเขย่าเบาๆด้วยแผ่นบางๆ กำจัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป แค่นี้ก็พอแล้ว เก็บไว้ในโกดังได้อย่างสบายใจ มีใครบ้างที่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ ตอนเด็กๆคุณอยู่ที่ลานตากข้าวในบ้านเกิด เก็บรวบรวมข้าวที่ตากแห้งตอนพระอาทิตย์ตกดิน จากนั้นก็ไปดูหนังกลางแปลงกับเพื่อน ฮ่าฮ่าลองดูห้องของพี่ชายผู้สูงศักดิ์สิทธิ์สะอาดเรียบร้อยยิ่งกว่าผู้หญิงเสียอีก จัดการเก็บเกี่ยวได้อย่างเรียบร้อยแบบนี้ ถึงไม่มีไก่ย่างก็ยังมีข้าวให้กิน แต่จะเปลี่ยนข้าวเปลือกพวกนี้เป็นข้าวสารได้ยังไง หรือว่าต้องแพง พี่ชายต้องใช้มือเนียนนุ่มของเขา มาขัดจนกลายเป็นข้าวสารเองเหรอ แบบนั้นคงไม่ใช่พี่ชายที่มีแฟนคลับนับล้านแน่ๆ ความสง่างามของพี่ชาย ยังจำต้นไม้ใหญ่ที่เขาเสี่ยงชีวิตตัดครั้งก่อนนั้นได้ไหม มันดูเหมือนแฮมชิ้นยาวๆ นอนนิ่งๆไม่ขยับเลย รอให้พี่ชายผู้สูงศักดิ์มาใช้งาน วันนี้เขาก็ตัดอีกชิ้นหนึ่ง หนักถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม รูปร่างกลมปุ๊กน่ารัก แม้แต่นักยกน้ำหนักก็ทำอะไรไม่ได้ แต่พี่ชายชนชั้นสูงจัดการได้ เขาชูนิ้วส่งสัญญาณให้ไสหัวไป ทำให้เจ้าคนซื่อบื้อนั่นรีบไสหัวไปทันที เมื่อมาถึงหน้าประตูบ้านพัก พี่ชายชนชั้นสูงจุดไฟเผาฟืน หยิบขวานเหล็กเล็กๆขุดหลุมหยาก ฮ่าฮ่าแล้วใส่ถ่านลงไปเพื่อเผาให้แข็งตัว ดูสิไม้ไผ่ท่อนใหญ่ขนาดนี้ ก็รู้เลยว่าพี่ชายชนชั้นสูงมีปอดที่แข็งแรงแค่ไหน ไม่ได้พูดเกินจริงเลย เขามีพลังเป่าลมที่ลึกซึ้งอย่างเหลือเชื่อ เป่าเพียงครั้งเดียวก็เกิดรูดำสนิทขึ้นมา จากนั้นก็ทาเนื้อดินกันไฟลงบนผนังด้านใน แบบนี้ก็สามารถควบคุมไฟให้ลุกลามเข้าไปลึกได้ จนเผาไม้ได้มาตรฐานที่ต้องการ แล้วก็ใช้ค้อนไม้เหมือนกับการตำข้าวเหนียวไม่หยุด แม้ว่าวิธีนี้จะง่ายและตรงไปตรงมา แต่สำหรับพี่ชายชนชั้นสูงที่ไม่ได้กินข้าวมาหลายเดือน อยากกินข้าวหอมที่ตัวเองปลูกมาก ความรู้สึกเร่งรีบนี้เห็นได้ชัดเจน ดูสิข้าวเปลือกผ่านการทรมานหลายขั้นตอน สุดท้ายก็แยกกระดูกที่แข็งออก ข้าวหอมมะลิบริสุทธิ์ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว ผลิตจากธรรมชาติแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยมือทุกขั้นตอน ทุกเม็ดอบอวลไปด้วยความอบอุ่นจากหัวใจของนักร้องผู้สูงศักดิ์ ทำไมบางคนบอกว่าเขาใช้ชีวิตลุยป่าอยู่ตลอด แต่ยังดูขาวอมชมพูและมีแก้มอิ่มเอิบ ก็เพราะข้าวหอมมะลิหอมกรุ่นนี่เอง ทุกมื้อเขากินได้ถึงสามกระบอกไม้ไผ่ แถมยังมีปลาย่างจากชีวิตในป่าอีกด้วย คุณคิดว่าชีวิตในป่ารกร้างแบบนี้ มันจะไม่ทำให้เรากังวลใช่ไหม แม้ตอนนี้จะได้กินข้าวหอมกรุ่นแล้วแต่ที่บ้านไม่มีเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารที่ดีเลย นี่มันไม่เข้ากับความเป็นขุนนางของราชาแห่งป่าเลย ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจใช้ทักษะที่เรียนรู้มาตลอดชีวิต สร้างชุดเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารที่ไม่เหมือนใครให้ตัวเอง เขาแอบย่องไปหาเพื่อนต้นไม้ ในขณะที่เขายังหลับฝันหวานอยู่ คว้าขวานเหล็กขึ้นมาแล้วฟาดลงบนหัวเขาอย่างแรง ด้วยความเร็วที่สายตาแทบมองไม่ทัน ฟันจนกลายเป็นสภาพแบบนี้ แถมยังเป็นการโจมตีที่ถึงตาย เรียกได้ว่าโหดเหี้ยมสุดๆ ไม่นานนัก เขาก็เอากะโหลกศีรษะของเหยื่อกลับบ้านไป ยังพาคนที่มาดูเรื่องสนุกกลับมาด้วยอีก สองสาม คน รวมถึงวัยรุ่นหัวดื้อสองคนที่ไม่เชื่อฟัง เขาเจาะรูเล็กๆสองรู บนท่อนไม้กลมที่เรียบนี้ เห็นเขาทำท่าทางไปมา ไม่รู้เลยว่าเขากำลังคิดจะทำอะไร ต่อมาก็แกะร่องบนต้นไม้พี่ใหญ่แล้วเอาไม้อีกท่อนวางซ้อนด้านบนอย่างมั่นคง เมื่อวางไม้ลงและทำเครื่องหมายตำแหน่งที่เหมาะสมแล้ว ก็สามารถใช้วิธีการเผาถ่านที่สืบทอดกันมา ด้วยทักษะการพูดโอ้อวดที่มีมา สามสิบ ปี ทำการทรมานเขาอย่างไร้ความปราณี ขณะเจาะรู ด้านล่างยังต้องขุดหลุมเล็ก ฮ่าฮ่าด้านล่างใส่กระบอกไม้ไผ่เพื่อให้เขาหมุนได้อย่างอิสระ สุดท้ายเติมดินเพื่อเสริมความแข็งแรงให้หิน นำไม้ที่ไม่เชื่อฟังตอกเข้าไปในรูตรงกลางของแผ่นวงกลม แบบนี้ก็จะประกอบกันเป็นแป้นหมุนมือแบบดั้งเดิม คนที่เคยทำงานหลบหนีมาก่อนน่าจะเข้าใจ ไม้ชั้นดีของพี่ขุนนาง ไม่ใช่เขียงสำหรับหั่นปลาและเนื้อ แต่เป็นวัสดุสำหรับทำหม้อดินเผา ต่อไป เรามาร่วมเป็นพยานกับปรมาจารย์เครื่องปั้นดินเผาสุดยอด ดูว่าเขาจะใช้แป้นหมุนที่ไม่เป็นระเบียบนี้อย่างไร สร้างเครื่องปั้นดินเผาดั้งเดิมที่ไม่มีใครเทียบได้ และเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุด กวีชนชั้นสูงต้องหาแหล่งวัตถุดิบชั้นดี เนื่องจากมันหายากมาก ทุก ห้าร้อย กรัมถึงจะได้หนึ่ง ช่างและพบได้เฉพาะบริเวณลำธารที่ห่างไกลผู้คนใช่แล้วนั่นคือดินขาวในตำนานวัสดุมีความเหนียวมากและมีความยืดหยุ่นสูงในสมัยโบราณถือเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งสำหรับการปั้นเขาเลือกดินขาวคุณภาพเยี่ยมได้ถึง หกจุดหก กิโลกรัมและใช้เทคนิคการนวดผสมจนเข้ากันอย่างสมบูรณ์ดูจากสีสันนี้แล้วแทบไม่ต่างอะไรกับแป้งโดเลยยิ่งกว่านั้นยังดูน่าดึงดูดกว่าแป้งโดจริงๆเสียอีกทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วเข้าสู่หัวข้อหลักกันเลยท่าทางที่แสดงออกมาอย่างง่ายดายของนักร้องชนชั้นสูงก็เต็มไปด้วยความเป็นมืออาชีพวางก้อนดินไว้ตรงกลางแป้นหมุนเหมือนกับวิธีสตาร์ทรถแทรกเตอร์แบบมือจับไม่มีผิดหมุนกระโดดไปเรื่อยๆแบบนี้ก้อนดินถูกเขาพาเข้าสู่จังหวะในทันทีด้วยมือเล็กที่ละเอียดอ่อนของเขาขัดผิวให้เรียบเนียนไม่นานหม้อดินสวยๆก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเขาเสียบไม้ไผ่เล็กๆลงบนยอดของหม้อพร้อมกับการหมุนของแป้นหมุนที่ไม่หยุดเขาวาดปากหม้อที่งดงามอย่างชาญฉลาดเพลงของชนชั้นสูงที่พิถีพิถันไม่เพียงแต่ต้องการคุณภาพที่สูงมากแถมยังเป็นคนที่ชอบความสวยงามแม้จะเป็นหม้อดินเผาแบบดั้งเดิมที่มีกลิ่นอายชนบทแต่เขาก็ไม่ละเลยรายละเอียดเลยแม้แต่น้อยอย่างเช่นการออกแบบหูเล็กๆคู่นี้ที่ทั้งดูดีและเพิ่มความสะดวกในการใช้งานอย่างมากสะท้อนให้เห็นถึงจิตวิญญาณของเขาในฐานะช่างฝีมือธรรมชาติที่ทำงานหนักมาทั้งวันพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเร็วๆนี้พี่ขุนนางก็ได้รวบรวมเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารครบแล้วทำด้วยมือทั้งหมดไม่ใส่วัสดุเคมีใดๆภาพเปลี่ยนไปพี่ขุนนางมาถึงทางลาดแห่งหนึ่งเขากลายร่างเป็นเครื่องขุดเจาะมนุษย์ถือพลั่วไม้ดั้งเดิมวางแผนไปขุดไปราวกับว่ามีเรดบูลไหลเวียนอยู่ในร่างกายรู้สึกว่าตัวเองตอนนี้แข็งแกร่งจนเกินไปเหมือนมีแรงผลักดันที่จะขุดภูเขาทั้งลูกให้โล่งแค่พริบตาเดียวก็ขุดจนเห็นโครงร่างคร่าว ฮ่าฮ่าจริงๆแล้วนี่ไม่ใช่การขุดแบบสุ่ม ฮ่าฮ่าแต่เป็นเตาดินที่เขาออกแบบอย่างพิถีพิถันด้านบนใช้ดินเหนียวสร้างปล่องควันส่วนด้านล่างใช้ไม้ไผ่และดินเหนียวสร้างปากเตาและนี่คือการกำเนิดของเตาดินสุดอลังการความรู้สึกที่ได้คือความเรียบร้อยแน่นอนว่าในขณะเดียวกันที่ไม่มีต้นทุนยังต้องเตรียมไม้ฟืนให้เพียงพอนำงานฝีมือที่ตากแห้งแล้วมาเหมือนกับการเล่นซ่อนแอบซ่อนทั้งหมดไว้ในท้องของเตาดินรอจนไฟข้างในลุกขึ้นแล้วใช้ไม้ไผ่และดินเหนียวปิดปากเตาด้านบนเขาก็เผาแบบนี้ตั้งแต่เช้าจรดค่ำแล้วก็เผาจากกลางคืนจนถึงกลางวันเผาจนฟ้าดินมืดมัวเผาจนได้ดวงตาเพลิงที่มองเห็นทุกอย่าง หลังจากเผาและปล่อยให้เย็นตัวเป็นเวลาสามวันสาม คืนในเวลา หกจุดหกหก ของเช้าวันใหม่พี่ชายผู้สูงศักดิ์ก็ได้ฤกษ์เปิดเตาในที่สุดช่างเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นจริงๆเขาค่อยๆหยิบของทุกชิ้นออกมาอย่างระมัดระวังเหมือนกับดูแลลูกของตัวเองด้วยความอ่อนโยนผลลัพธ์คือชุดเครื่องใช้ทั้งหมดมีเพียงรอยร้าวเล็กๆแต่กลับมีความแม่นยำที่น่าทึ่งโดยไม่มีข้อผิดพลาดซึ่งดีกว่าที่คาดไว้มากโดยรวมถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากบ้านหลังนี้จึงมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นอีกคนต่อไปแฟนคลับจะมาขอร่วมโต๊ะอาหารไม่ต้องกังวลอีกต่อไปว่าจะมาสายเช้าตรู่เมื่อฟ้าสว่างหมอกในหุบเขายังไม่จางหายในป่าก็มีเสียงใสดังขึ้นมาเสียงร้องที่สดใส ในเวลานี้ขุนนางนักร้องได้โค่นต้นไม้ต้นหนึ่งลงและกำลังปรับแต่งรูปร่างของมันอย่างจริงจังอย่าดูถูกต้นไม้ที่ดูแข็งแรงแต่พี่ชายชนชั้นสูงของเรามีวิธีการที่แข็งกร้าวของเขาเองพร้อมกับเสียงดังปังๆที่ก้องไปทั่วหุบเขาพี่ต้นไม้ก็ถูกเขาจัดการอย่างมั่นใจหลังจากความพยายามอย่างไม่ลดละเป็นเวลาสองชั่วโมงครึ่งรูปร่างก็เปลี่ยนจากกลมมนกลายเป็นมีเหลี่ยมมุมและส่วนหนึ่งของร่างกายก็ถูกเจาะจนกลวงเมื่อภาพปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วเขาก็ถูกพี่ชายชนชั้นสูงลากกลับบ้านอย่างบังคับจากนั้นก่อกองไฟขึ้นข้างๆขาดไม้แท่งใสไปหนึ่งอันหลังจากกำหนดตำแหน่งคร่าวๆก็สามารถเริ่มสอบปากคำเขาได้เลยใช่แล้วยังเป็นถ่านไฟที่คุ้นเคยวิธีเผาในหลุมนี่คือทักษะเฉพาะตัวของชนชั้นสูงพร้อมกับควันหนาทึบที่ลอยขึ้นมาหลุมกลมที่สมบูรณ์แบบก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าและต้นไม้สีขาวอวบอ้วนต้นนี้ถูกนำมาใช้เป็นค้อนไม้สำหรับเครื่องตำข้าวหลังจากขัดให้เรียบแล้วก็ตอกเข้าไปผลลัพธ์ที่ได้คือความแนบสนิทอย่างสมบูรณ์แบบจากนั้นลากไปติดตั้งที่น้ำพุธรรมชาติเริ่มด้วยการใช้ไม้ขุดหลุมสองหลุมแล้วจัดให้ต้นไม้ที่ผ่านศึกมานับไม่ถ้วนสองต้นยืนเฝ้าคอยดูแลเขาใช้พลังความเป็นผู้นำประกอบด้วยมือเปล่างานที่ต้องใช้คน สามถึงห้า คนกลับถูกเขาจัดการได้อย่างง่ายดายเหมือนหนูกัดก้นวัว สุดยอดจริง ฮ่าฮ่าพี่ใหญ่แปดศูนย์แปดศูนย์แปดศูนย์แปดแปดจัดการเรียบร้อย ลองทดสอบการใช้งานก็ลื่นไหลมาก ตอนนี้แค่ปรับมุมเล็กน้อยก็พอ ก็สามารถเติมเสาให้เต็มได้อย่างมั่นใจ เพื่อนๆเคยเห็นวิธีการยึดนี้ไหม ทำให้คุณคิดถึงช่วงเวลาวัยเด็กที่มีความสุขหรือเปล่า เห็นพี่ชายขุนนางนั่งลงกับพื้น แล้วขุดหลุมอีกหนึ่งหลุม จากนั้นยกถังไม้ดั้งเดิมใส่ลงไปในหลุม ยึดให้มั่นคง แบบนี้ก็ประกอบเป็นเครื่องหนึ่งแล้ว เครื่องตอกน้ำแบบอัตโนมัติรุ่นใหม่ แต่ถ้าต้องการให้เป็นระบบอัตโนมัติอย่างแท้จริง ยังจำเป็นต้องมีแหล่งพลังงานที่ต่อเนื่อง ดังนั้น ชนชั้นสูงจึงรีบต่อท่อประปาอย่างไม่หยุดพัก เมื่อสายน้ำใสสะอาดพุ่งออกมา ก็ได้เติมชีวิตใหม่ให้กับเครื่องตอกน้ำแบบดั้งเดิมนี้ แต่เนื่องจากน้ำที่เติมเข้าไปยังไม่เพียงพอ พี่ชายขุนนางจำเป็นต้องใส่หินเข้าไปเพื่อเพิ่มน้ำหนัก เมื่อได้สัดส่วนที่เหมาะสมแล้ว ก็จะกลายเป็นระบบอัตโนมัติที่ไม่ต้องควบคุม และไม่ต้องกังวลเรื่องแหล่งน้ำและค่าใช้จ่าย เพราะน้ำพุภูเขานี้มีไม่สิ้นสุด จากนี้ไปพี่ชายขุนนางจะปลดปล่อยมืออย่างสมบูรณ์ และบรรลุอิสรภาพในการกระเทาะเปลือกข้าวอัตโนมัติ แต่เขายังต้องสร้างโรงเรือน สร้างที่กำบังให้กับเครื่องสูบน้ำ พี่ชายผู้พิถีพิถันนำใบปาล์มมาเพิ่มอีกหนึ่งมัด ฝังเสาไม้รูปตัวเอียงไว้รอบๆ ด้านบนใช้ไม้ไผ่เป็นคานรับน้ำหนัก เมื่อยึดให้แน่นแล้วก็ทาโคลนหนาๆทับลงไปอีกชั้น เพื่อให้แน่ใจว่าน้ำจะไม่รั่วซึม ไม่ว่าจะเจอลมแรงหรือแดดจัดในอนาคตก็ตาม น้ำก็ไม่ทำให้ผิวเสียหายเลยแค่ใส่ข้าวอินทรีย์ที่เหมาะสม แล้วทุกอย่างก็ปล่อยให้ระบบอัตโนมัติจัดการ และนกพิราบของเราก็พักผ่อนอย่างสบายใจ หลังจากตื่นขึ้นมาก็สามารถเพลิดเพลินกับข้าวขาวได้เลย ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปยังคงละเอียดกว่าการทำมือมาก แม้แต่การจัดการขั้นตอนต่อไปก็ง่ายและสะดวก ใช้ทักษะที่ชำนาญของเขาเขย่าเบา ฮ่าฮ่าข้าวขาวก็ถูกแยกออกมาอย่างง่ายดายเพื่อฉลองการสร้างระบบน้ำอัตโนมัติสำเร็จพี่ชายชนชั้นสูงได้เตรียมข้าวหลามหอมกรุ่นไว้แล้วยังไปจับปลาบ่อดอกบัวมาอีกปลาที่เลี้ยงเองนั้นอ้วนสมบูรณ์มากความพยายามทั้งหมดก่อนหน้านี้ก็ได้รับผลตอบแทนในที่สุดข้าวหลามหอมกรุ่นคู่กับปลาสดย่างรสเลิศกลิ่นหอมกระจายไปไกลสิบลี้และพี่ชายผู้สูงศักดิ์ที่ทำงานหนักมาทั้งวันก็สามารถเปิดท้องกินอาหารได้เต็มที่เมื่อจะต้องใช้ชีวิตในป่าเป็นเวลานานกินแต่ข้าวกับปลาย่างคงไม่ไหวพี่ชายผู้สูงศักดิ์เตรียมตัวขุดดินด้วยมือเปล่าปลูกพืชออร์แกนิกหลากหลายชนิด ชายผู้มีวินัยคนนี้สิ่งแรกที่ทำหลังตื่นเช้าคือทำความสะอาดห้องนอนแล้วก็ให้อาหารเช้าปลาด้วยแป้งมันสำปะหลังเพราะบรรพบุรุษของปลาเคยดูแลเขาอย่างดีเขานำเมล็ดพันธุ์พืชที่เก็บรวบรวมมามีเมล็ดที่ใช้สกัดน้ำมันถั่วเหลืองสำหรับทำเต้าหู้และถั่วลิสงสำหรับดื่มเหล้าเล็กน้อยแน่นอนว่าต้องมีข้าวโพดหวานนุ่มด้วยต่อไปก็ถึงเวลาลงมือเปิดพื้นที่ใหม่แล้วไม้ตีสุนัขถูกนำมาใช้ก่อนเป็นอันดับแรกจากนั้นใช้ตู้ไม้ธรรมชาติพลิกดินอีกครั้งพี่ชายชนชั้นสูงไม่ลืมโชว์ผู้ช่วยมือดีคนนี้พร้อมกับพลังแขนกิเลนของเขาที่เปรียบเสมือนเพลงแห่งทุ่งหญ้าพื้นที่หญ้า หกจุดหกหก ตารางเมตรก็ถูกพลิกเรียบร้อยต้องยอมรับในจิตวิญญาณการเปิดพื้นที่แบบดั้งเดิมของเขาตะโกนออกมาด้วยใจจริงว่า หกร้อยหกสิบหก เขาเป็นคนจากมณฑลสานซีที่มาหาหญ้าแห้งหญ้าแห้งที่เคยถูกเขาทอดทิ้งอย่างไร้ชีวิตชีวาในที่สุดก็ได้มีเวทีที่เปล่งประกายและสร้างความร้อนแรงพวกเขาถูกส่งไปยังแปลงผักที่แร้นแค้นหลังจากถูกสั่งสอนด้วยไม้เรียวแต่ละคนไม่กล้าหายใจแรงสุดท้ายก็อัดอั้นจนหัวแทบจะพ่นควันออกมาพัฒนาไปจนกลายเป็นความโกรธที่ยากจะควบคุมแต่เพื่อนๆต้องระวังนะอย่าทรมานพืชป่าเหล่านี้ในธรรมชาติอย่างสุ่มสี่สุ่มห้าระวังให้ดีเพราะมันอาจลุกลามจนหยุดไม่อยู่จนกว่าทุกอย่างจะดับไฟและสงบลงหญ้าแห้งที่ไร้ชื่อเสียงจะร่วงโรยกลายเป็นดินเหลืองด้วยจิตวิญญาณที่เหมือนเทียนที่มอดดับพร้อมน้ำตากลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ธรรมชาติที่ปกคลุมแปลงผักพี่ชายผู้สูงศักดิ์รีบร้อนหว่านเมล็ดพันธุ์นี่คือความหวังสำหรับชีวิตที่งดงามของเขาเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นก็ไม่ทำให้เขาผิดหวังนับวันรออย่างใจจดใจจ่อแข่งกันผลิยอดอ่อนออกมาสิ่งนี้สร้างแรงบันดาลใจอย่างมากให้กับพี่ชายเขาโบกสะบัดอาวุธในมือเปิดพื้นที่ใหม่อีกครั้งอย่างต่อเนื่อง ถึงเวลาที่เหมาะสมสำหรับกระบองปราบหมารีบยกมือสมัครเลยเข้าร่วมกิจกรรมแก้ไขครั้งใหม่ส่วนอีกด้านของฝ่ายชลประทานยังคงทำงานซ้ำซากและน่าเบื่อตามคำสั่งของพี่ผู้พิถีพิถันทำให้จำนวนปลาลดลงจนแทบไม่เหลือ พี่ชนชั้นสูงที่อบอุ่นใจไม่เพียงแค่คิดถึงอาหารของตัวเองยังให้ความสำคัญกับอาหารของปลาในชีวิตประจำวันเขาแอบย่องเข้าไปในป่าด้วยท่าทีลับๆล่อๆแล้วเริ่มค้นหากิ่งไม้ของมันสำปะหลังเขาตั้งใจจะเปิดพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังด้วยความสามารถในการดมกลิ่นที่สืบทอดมาเขาก็พบรังมันสำปะหลังในทันทีจากประสบการณ์การทำงานหลายปีเขาตรวจสอบสถานที่และวิเคราะห์เพิ่มเติมเขาลากมันสำปะหลังออกมาแล้วพาคุณไปด้วยจัดการรังมันสำปะหลังของครอบครัวสามรุ่นในครั้งเดียววิธีการที่โหดเหี้ยมของตระกูลนี้ช่างไร้กาจจริงๆแบกของที่ได้จากชัยชนะกลับมาอย่างเต็มที่มันสำปะหลังแห้งที่มีรอยแตกเหล่านี้แต่ละชิ้นดูมีชีวิตชีวาพองแก้มขึ้นมาเตรียมพร้อมที่จะร่วมมือกับพี่ชายชนชั้นสูงทำเรื่องใหญ่พื้นที่เล็กๆตรงหน้านี้ต้องพึ่งพาความตั้งใจของพี่ชายชนชั้นสูงในการดูแลเขาตัดตามจำนวนรอยหยักตัดให้มีความยาวเท่ากันแป๊ะแค่พริบตาเดียวก็เหมือนถอนเส้นขนก็กลายเป็นต้นกล้ามันสำปะหลังมากมาย เพื่อให้ต้นกล้ามีบ้านที่อบอุ่นกว่าเดิม เขาก็จัดการพรวนดินให้ร่วนยิ่งขึ้น ด้วยมือที่เปี่ยมด้วยความศรัทธา ค่อยๆฝังลงไปในผืนดินสีเหลืองนี้อย่างระมัดระวัง ใช้เขาอ่อนกดเบาๆด้วยน้ำหนัก ห้าสิบ หลาเพื่อมอบความสบายใจให้พวกเขา แบบนี้แหละหนึ่งหลุมต่อหนึ่งหัวไชเท้า เมล็ดมันสำปะหลังถูกฝังลงในดินอย่างเรียบร้อย เพื่อให้พวกเขาสงบและออกลูกได้อย่างสบายใจ ยังได้ปูด้วยหญ้าอุดมสมบูรณ์อีกชั้นหนึ่ง รับประกันการดูแลโภชนาการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ความรักจากพ่อที่ใส่ใจ ช่วยให้เมล็ดพันธุ์หนูดินสะสมพลังอย่างเงียบๆ พร้อมตะโกนคำขวัญให้กำลังใจไปด้วยกัน ช่วงเวลารอคอยนั้นยาวนานและเต็มไปด้วยความหวัง ในป่าทุรกันดารไม่มีเวลาสำหรับการพักผ่อน ถึงเวลาปลูกข้าวใหม่แล้ว คราวนี้พี่ชายผู้สูงศักดิ์ทำได้อย่างคล่องแคล่ว จัดการพื้นที่เล็กๆขนาดฝ่ามือ ด้วยมือเหล็กที่แข็งแกร่งและเด็ดขาด ปั้นดินเหนียวอย่างตั้งใจ ใช้กระบอกไม้ไผ่ลูบไล้ไปมาอย่างอ่อนโยน จนได้ก้อนเต้าหู้สีทอง เมล็ดพันธุ์ที่ได้รับการดูแลอย่างดีเติบโตอย่างเชื่อฟัง แต่ละเมล็ดโบกมือลาเพลงของชนชั้นสูง มุ่งหน้าสู่การโอบกอดของแม่ผืนดิน พวกเขาจะนำความรักจากคุณพ่อที่อบอุ่น มุ่งมั่นเพื่อชีวิตที่สุขสบายและมั่งคั่งของเขา เพื่อสร้างเครื่องใช้เหล็กสำหรับชีวิตประจำวัน กุ้ยจูเกอวันนี้จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ทำเครื่องจักรโบราณที่คุณคาดไม่ถึง กุ้ยจูเกอสองปีไม่ได้กลับบ้าน แต่ภรรยาของเขากำลังจะคลอดแล้ว เขาจึงให้ตัวเองลาคลอดเก้า เดือน เมื่อเขากลับมาที่เดิมก็พบว่ามันพังทลายไปหมดแล้ว แม้ในใจจะรู้สึกหลากหลายปนเป แต่ก็ไม่มีอะไรที่ขัดขวางกวีผู้สูงศักดิ์ ได้ ความสามารถพิเศษของราชาผู้ป่าเถื่อนคือการสร้างสิ่งใหม่จากศูนย์ เขาวางแผนที่จะสร้างบ้านที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ตอนเช้าประมาณหกโมงกว่า เขาแอบย่องเข้าไปในป่าไปยังต้นไม้ใหญ่ที่เขาเคยโค่นลงเมื่อครั้งก่อน ราวกับหลับไหลอยู่ที่นี่มานับพันปี ทั่วทั้งตัวเต็มไปด้วยมอสสีเขียว เพื่อนเก่าพบกันอีกครั้งก็ยิ่งตื่นเต้น พี่ชายผู้สูงศักดิ์กระโดดขึ้นไปช่วยทันที ไม่คิดเลยว่าพี่ชายหน้าตาอ่อนโยนคนนี้จะไม่ยอมฟังเหตุผลเลยสักนิด แต่ในที่สุดกรรมก็ตามทัน ขวานเหล็กที่ไม่ฟังเหตุผลถูกฟันกระเด็นออกไป ปรากฏว่าฟู่ปิงทนไม่ไหวกับการถูกทำร้ายซ้ำๆทุกวัน ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยบาดแผล เด็กคนนี้ไม่เพียงแต่ไม่ช่วยชีวิตคน แต่ยังโยนไปไกลถึงฟ้าแน่นอน ทุกอย่างไม่เป็นปัญหาสำหรับพี่ชายผู้ฉลาดและมีไหวพริบ เพราะของเก่าไปของใหม่ก็มา ในที่สุดก็ได้ต้นไม้กลมๆมาอยู่ในมือ หรือว่าเขาจะทำไม้ช่วยอีกครั้ง พี่ต้นไม้ที่ดูซื่อๆคนนี้ถูกคุมตัวกลับไปที่ลานบ้านพักรอการตัดสินจากพี่ขุนนาง แต่พี่ขุนนางแค่กระพริบตาก็วิ่งไปที่ป่าแล้ว พี่ต้นยางที่รูปร่างสูงโปร่งคนนี้ดูเหมือนจะโชคร้ายอีกครั้ง ได้ยินเสียงปังแล้วก็ถูกฟันจนเกิดบาดแผล น้ำตาไหลพรากออกมาในทันที นี่แหละคือกาวธรรมชาติอย่าเพิ่งถามว่าเขาจะใช้มันทำอะไร แค่เห็นว่าเขาทำเหมือนคนบ้า มีดตัดต้นไม้ก็ถูกตัดจนกลายเป็นรูปทรงซ้อนกันแบบนี้ ยางไหลลงมาตามพื้นเอียง ทำให้สามารถเก็บยางได้มากขึ้นในครั้งเดียว ดูสิสองพี่น้องกระบอกไม้ไผ่เก็บเกี่ยวได้มากมาย ต้นยางพารานี้ซ่อนตัวในป่ามานาน ไม่มีใครสนใจ ดูสิยางที่เขาเก็บไว้มันเข้มข้นแค่ไหน แม้แต่มือเล็กๆของพี่ชายผู้สูงศักดิ์ยังแทบแยกไม่ออก เด็กคนนี้ยังขโมยและเอาไป ถอนเถามันสำปะหลังที่เติบโตเต็มที่ ทำความสะอาดรากออกมา ดูสิหน่อใหม่กำลังจะโผล่ขึ้นมา รีบฝังลงในแปลงผักเพื่อเติมเต็มความปรารถนาของพวกเขา ส่วนกิ่งที่เหลือก็ไม่มีผลดีให้กิน ถูกลอกเปลือกที่ยืดหยุ่นออกไป ตากแห้งไว้เพื่อใช้เป็นวัสดุสำหรับมัด ส่วนท่อนไม้กลมข้างๆยังอยู่ในขั้นตอนการจัดการ โดนตัดแต่งอย่างละเอียด จนกลายเป็นเขียงที่ไม่จำเป็นนี้ เขาลากท่อนไม้ใหญ่มา ของชิ้นนี้น่าจะทำออกมาอย่างลับๆตอนกลางคืน ใช้เขียงวัดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของท่อนไม้ แล้วสุดท้ายก็เหลาให้เป็นแผ่นไม้กลมๆ และเจาะร่องรอบๆแผ่นไม้ เขาจู่ๆก็หยิบตะกร้าใส่ขนไก่มา น่าจะเป็นขนที่ภรรยาเขาเก็บไว้ตอนท้อง นี่เขากำลังทำอะไรอีกแล้วนะ เห็นเขาทำให้มันมีลักษณะเหมือนเอ็น แล้วใช้เชือกหวายมัดเป็นปมแน่นหนา ลองใส่ลงไปในร่องของแผ่นกลมดู จากนั้นก็เอาเอ็นหลายเส้นมาร้อยรวมกันบนเชือกเส้นเดียว จนกลายเป็นขอบที่ดูเหมือนขนไก่ ตรงกลางยังเผาให้เป็นรูเหมือนตาแพนด้า ที่แท้เขากำลังทำแผ่นลูกสูบของเครื่องเป่าลม การเพิ่มขนไก่ไม่เพียงช่วยลดแรงเสียดทาน แต่ยังช่วยรักษาความปิดสนิทในยุคโบราณ และกระบอกต้นไม้ใหญ่นี้ก็คือเครื่องสูบลมแบบโบราณเขาเพียงแค่เหลาแผ่นไม้ไผ่บางสองชิ้น ใช้ยางติดไว้ตรงรูตรงกลางของไม้กลมสองชิ้น จากนั้นนำแผ่นกลมสองชิ้นมาสวมกับแกนไม้ แล้วสอดเข้าไปในกระบอกไม้ แบบนี้ก็จะกลายเป็นชุดลูกสูบที่ลื่นไหล บนลำต้นของต้นไม้ใหญ่ ถูกเจาะร่องไว้โดยเฉพาะเพื่อใส่แผ่นไม้ยาวที่มีรูตรงกลางเข้าไป จากนั้นใช้ยางติดแน่นทั้งสองด้าน แล้วใช้เถาวัลย์มัดรอบตัวให้แน่นช่องว่างทั้งหมดถูกอุดด้วยดินเหนียวเพื่อให้มั่นใจว่าระบบทั้งหมดจะไม่รั่วไหลแม้แต่นิดเดียว ลมตะวันตกเฉียงเหนือที่แรงจะถูกรวบรวมไว้แล้วพัดออกมาอย่างแรง เป่าดึงดีดเล่นเพลงอย่างสบายใจตามจังหวะที่ดึงและผลักไปมาแผ่นไม้ไผ่ที่อยู่ด้านในก็เปิดและปิดตามจังหวะไม่ต่างจากลมพายุระดับ หกจุดหกหก สามารถสร้างความร้อนสูงพอที่จะหลอมเหล็กได้เพลงของชนชั้นสูงที่สมบูรณ์แบบชุดนี้ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่เริ่มต้นได้อย่างไรเขาแอบเข้าไปในป่าด้วยท่าทีลึกลับเสียงดังปังๆที่คุ้นเคยดังมาจากด้านหลังแล้วพี่ชายร่างสูงที่เหมือนต้นไผ่ก็กลับมาถึงบ้านเริ่มต้นด้วยการผ่าให้เป็นเส้นไผ่เล็กๆจากนั้นฉีกออกตามแนวยาวจนได้เปลือกไผ่สีเขียวที่นุ่มและเรียบลื่นเพื่อนๆที่คุ้นเคยคงรู้ดีว่าเจ้าหมอนี่จะมาโชว์ฝีมือการทำลายอีกแล้วเห็นเขาดึงเทปปิดกล่องออกอย่างรวดเร็วเผาไม้ไผ่หนาให้ตรง แล้วพับเป็นกรอบสี่เหลี่ยมใช้เปลือกไม้ไผ่สดสอดข้ามกันทักษะการทำลายที่สืบทอดกันมาสิบแปดรุ่นยังคงสมบูรณ์แบบ ในพริบตาเดียวก็ถักทอเป็นโครงร่างที่ดูเรียบร้อยการสอดประสานกันอย่างแนบแน่นแล้วดึงกล่องผึ้งขึ้นมาเผาเสี้ยนที่เกินออกไปนี่จะเป็นผู้ช่วยคนแรกในการฝึกฝนร่างกายของเขาเขาหยิบไม้ขึ้นมาแล้วแทงมั่วไปทั่วคนที่ไม่รู้คงคิดว่าเขากำลังขุดอุโมงค์อีกครั้งไม่นานนักเขาก็ใช้เครื่องใหม่ขนดินเหนียวหนัก หกร้อยหกสิบหก กิโลกรัมมาเทน้ำแร่จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ลงไปหลายถังใช้เขาอ่อนขนาด ห้าสิบ ไมล์บีบและกดอย่างคล่องแคล่วจากนั้นนำเครื่องมือที่เก็บไว้นานมาผสมกับหญ้าแห้งสร้างวัสดุก่อสร้างสุดพิเศษสำหรับชนชั้นสูงจากนั้นใช้มือและเท้าสร้างฐานเตาไฟติดตั้งช่องระบายอากาศที่ด้านล่างก่อสร้างขึ้นทีละชั้นเชื่อมต่อกับเครื่องเป่าลมขนนกไก่พลังไฟแรงสูงทำให้ฐานแห้งอย่างรวดเร็วเพิ่มความสูงของเตาไฟเป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เมตรและปรับแต่งรูปลักษณ์ภายนอกให้เงางาม เขามาจากมณฑลสานซีเดินทางมาถึงริมแม่น้ำหลิวซา เลือกหินเขียวคุณภาพดีหลายก้อน สร้างแท่นสูงที่มั่นคงข้างเตาไฟ ใช้เป็นม้านั่งสำหรับเครื่องเป่าลมขนนกไก่ โดยเฉพาะเชื่อมต่อกันด้วยท่อนไม้ไผ่ที่แน่นแฟ้น อุปกรณ์เผาแบบโบราณก็พร้อมใช้งานอย่างสมบูรณ์แบบ ขั้นตอนต่อไปคือเตรียมวัสดุทั้งหมดสำหรับการหลอมร่าง ด้วยสายตาที่เฉียบแหลม เขาจับหินที่ซ่อนอยู่ พอเปิดออกมาก็ตกใจจนเหงื่อแตก มีคางคกพันปีตัวหนึ่งกำลังยืนเฝ้าอยู่ แต่ด้วยตาเปล่าก็เห็นได้ว่ามันไม่ใช่หินที่เขาต้องการ จริงๆ ขุนนางผู้มุ่งมั่นไม่เคยยอมแพ้ ถือไม้ตีกลับเดินหน้าค้นหาต่อไป ในที่สุดก็หนีรอดกลับมาพร้อมแร่เหล็กหนักกว่าพันชั่ง ก้อนหินสีน้ำตาลหน้าตาประหลาดเหล่านี้ จะกลายเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้พี่ชนชั้นสูงก้าวเข้าสู่ยุคเหล็ก แต่ว่าถ้านายคิดว่าแค่ของพวกนี้จะใช้หลอมเหล็กได้ งั้นนายก็คิดผิดมหันต์เลย เห็นพี่ชนชั้นสูงไปหาเพื่อนต้นไม้รูปร่างสูงโปร่งมา แล้วใช้วิธีดั้งเดิมในการผ่าฟืนจนได้ไม้ฟืนหนัก สองร้อยห้าสิบ ชั่ง ให้ก้อนกรวดและแร่เหล็กมาประลองกันอีกครั้ง จนแร่เหล็กถูกทุบจนแหลกละเอียด เขาไม่ได้เทเศษหินลงในเตาไฟโดยตรง แต่เริ่มจากการวางมันบนพื้นผิวของฟืน จากนั้นใช้แรงแขนที่แข็งแกร่งโบกพัดให้ลมเข้า เหมือนหัวหน้าทีมเชียร์ที่ช่วยพัดไฟให้ลุกโชน ช่วยกันทั้งเช้า วิธีเผาแบบเปิด หมอกควันที่เหมือนกับห้องอบไอน้ำพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าในทันที สุดท้ายก็เหลือแต่คนที่หน้าหม่อมแมม จริงๆ แล้วนี่คือความฉลาดของพี่ชนชั้นสูง ดูสิแร่เหล็กพวกนี้กรอบมากทีเดียว พอทุบลงไปก็กลายเป็นทรายละเอียด ไม่ต้องออกแรงมากเลย ส่วนประกอบของเหล็กที่น่าดึงดูดเห็นได้ชัดเจน แต่คนฉลาดจะหาวิธีขี้เกียจอย่างแยบยล แค่ใส่ของกรุบกรอบลงในเครื่องไม้เก่า ค้อนน้ำก็จะช่วยจัดการทุกอย่างให้เสร็จ ดูสิแร่เหล็กที่ถูกบดจากเครื่องหลายรอบ ก็พร้อมใช้งานอย่างสมบูรณ์แบบ เริ่มต้นใช้งานเครื่องเป่าลมไก่ขน การหายใจลึกๆ เหมือนกำลังฝึกชี่กงจีน ขุนนางร้องเพลงโชว์อุปกรณ์ฝึกทั้งหมดอย่างจริงจัง เตาหลอมแบบบ้านๆ ค้อนหัวหมาป่าที่ดูเทอะทะ ท่อนไม้ที่ผ่านการใช้งานมามากมาย เพื่อป้องกันเศษแร่เหล็กกระจัดกระจาย กองไม้ที่เต็มไปด้วยตะกร้าขนาดใหญ่ เสียงกรอบแกรบค่อยๆเพิ่มความร้อนแรงของไฟ ตอนนี้เพิ่มฐานไม้ที่ชั้นล่างของเตา แล้วเทแร่เหล็กลงไปตรงกลาง ด้านบนใส่ฐานเพิ่ม ลมเหนือระดับ หกจุดหกหก พัด รอบทิศทางเผาไหม้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา เผาชุดหนึ่งเสร็จแล้วก็เติมอีกชุด เผาต่อเนื่องถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงเต็ม จนถึงขั้นเชี่ยวชาญในระดับสูง ต่อไปคือช่วงเวลาทำลายหลู่เซิง เห็นพี่ชายชนชั้นสูงเปิดเศษเถ้าร้อน แล้วใช้ค้อนใหญ่ฟาดลงไปอย่างแรง ลูกเหล็กหนักที่ซ่อนอยู่เผยตัวออกมาในที่สุด พี่ชายผู้สูงศักดิ์รีบฉวยโอกาสทันที ยกลูกไฟขึ้นวางบนท่อนไม้ พลิกไปพลิกมาแล้วทุบอย่างแรง จนกลายเป็นสภาพแบบนี้ แต่เจ้าก้อนที่เหมือนถ่านอัดก้อนนี้ เสียงที่เกิดจากการเสียดสีกับก้อนหิน ก็คือเสียงในฝันของพี่ชายผู้สูงศักดิ์ เสียงสวรรค์ที่คุณรอคอยใช่ไหม นี่คือก้อนเหล็กมาตรฐานที่สกัดสำเร็จ ก้อนเหล็กร้อนถูกนำไปวางข้างบ่อน้ำหยก ทันทีที่วางน้ำในบ่อก็ปั่นป่วน เมื่อจัดให้ก้อนเหล็กพบกับหินลับมีครั้งแรก หลังจากนวดเบาๆอย่างอ่อนโยน ก้อนเหล็กก็เผยตัวตนที่แท้จริงออกมา แม้รูปลักษณ์จะดูธรรมดา แต่ชายผู้แข็งแกร่งและเด็ดเดี่ยวภารกิจในอนาคตของเขา คือการสร้างค้อนสถานภูเขาและดาบสายฟ้า เพื่อช่วยเหลือพี่ชายชนชั้นสูงในการเปิดภูเขาและขู่เสือ ให้มีอำนาจเกรียงไกรในทุกด้าน